สวัสดีค่ะ ชวนทำฟักเชื่อมนะคะเพื่อนๆ เชื่อมเอาไว้เป็นใส่ในน้ำเต้าหู้ก็อร่อยค่ะ ทำขนมเปี๊ยะไส้ฟักก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ เชื่อมไว้ก่อน เชื่อมใส่ใบเตยนะคะ ล้างสะอาดแล้วเราเอาไปไปปลูกค่ะ ไว้เป็นเมล็ดพันธุ์สวยมาก เนื้อดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ปอกฟักก่อนนะคะ เราจะขอหั่นแบบนี้นะ เข้าน้ำเชื่อมได้ดี ถึงน้ำปูนดีกรอบๆค่ะ เตยหนึ่งกำใหญ่เลยนะคะ เตยเยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆ ปั่นให้เข้มข้นแล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำเตยไปทำน้ำปูนใสแล้วก็มาแช่ฟักเขียวเรา จะได้ดับกลิ่นของฟักเขียวนะคะ ฟักจะไม่เป็นกลิ่นฟักจะหอมๆใบเตยกรอบๆค่ะ กระมังแบบนี้เราจะเอาไปแช่น้ำปูนใสไม่ได้นะคะ กระมังเราจะเสียนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่สเตนเลสแท้นะเพื่อนนะ อันนี้เป็นเป็นเคลือบนะ เป็นราคาถูกๆ แต่ถ้าเป็นสเตนเลสแท้หนักๆก็ใช้ใช้ได้ นำไปแช่น้ำปูนเป็นแบบนี้จะปลอดภัยนะคะ อันอย่างนี้อันตรายกระมังเราจะเสียค่ะ เขาจะโดนกัดออกมาหมด เสร็จแล้วปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำปูนใสนะคะ น้ำหนึ่งขันแล้วก็จะใช้ปูนเท่าลูกมะนาวนะคะ สันส้มนะคะเพื่อนๆ สันส้มนะ สันส้มสัก ดูก่อน สันส้มสักเท่านี้ก็พอใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้แหละแล้วก็เอาน้ำปูนเทลงไปแช่ไว้หนึ่งคืน สันส้มใส่น้ำปูนใส่แช่พร้อมกันจะทำให้กรอบเพิ่มขึ้นค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปแช่สองครั้งแช่ครั้งเดียวเลยค่ะ พักไว้หนึ่งคืนเลยค่ะ หอมฉุยเลย หอมมากพอเช้าตื่นมาก็นำไปล้างนะคะเพื่อนๆ ล้างคราบน้ำปูนออกดีแล้วเพื่อนๆนำมาต้มก่อนนะคะ ต้มน้ำเดือดแล้วก็ใส่ฟักที่เราล้างสะอาดลงไปต้มเลย เช็คแบบนี้นะคะ ใช้ส้อมจิ้มด้านหลังของฟักสีเขียวเนี่ย ใช้ส้อม จิ้มด้านหลังของเปลือกฟัก พอเข้าอย่างนี้แล้วปิดไฟค่ะ อย่างนี้คือดีละ อย่างนี้คือดีแล้วค่ะ ถ้าช้อนส้อม จิ้มไปที่เปลือกฟักด้านหลังแล้ว สามารถจิ้มเข้าได้อย่างเงี้ยพอละ เสร็จแล้วฟักที่ลวกได้เนี่ยนะคะ นำมากระจายใส่กระทะ กระจายกระจายซ้อนกันบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลไว้ โรยไปให้ทั่วๆค่ะ โรยไปพอน้ำตาลได้เกาะเนี่ย ใช้อยู่ประมาณสักเจ็ดช้อน ปิดฝาไว้แบบนี้ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเชื่อมค่ะ ชั่วโมง สี่ชั่วโมงด้วยซ้ำวันนี้เพิ่งกลับจากสวนค่ะเพื่อน น้ำตาลเริ่มซึมเริ่มละลายแล้ว เข้าไปที่เนื้อฟักแล้วนะคะ จะเหลือเพียงเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วปิดเลยค่ะ จะมีคราบน้ำตาลขาวๆเกาะกระทะอย่างนี้นะคะ ปิดได้เลย ปิดไฟ ปิดไฟแล้วคนต่ออีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ เนี่ยพอเริ่มเกล็ดขาวๆเกาะเกาะกระทะเราอย่างเงี้ย นี่คือคราบน้ำตาลค่ะ กำลังทานกับน้ำชา ดื่มน้ำชงน้ำชามาดื่มด้วยกำลังดี แก้มน้ำชานะคะกำลังดี ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆจะไม่แข็งด้วยนะคะ ไม่แข็งค่ะ กรอบ เคี้ยวแล้วจะกรอบกรอบ เคี้ยวแล้วกรอบกรอบนะคะ ไม่แข็ง ไม่หวานเยอะ ลองไปทำดูค่ะ อร่อย ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ